ยศยาวบังคับตำรวจหนองบัวลำพูครับ
เติม
แล้วเริ่มขึ้นแล้วครับมาแล้ว
บับ
ตำรวจ
ตำรวจต่อยแล้ว ตำรวจทำร้ายนักศึกษาแล้ว ตำรวจต่อยนักศึกษาแล้วอ่ะ ตำรวจ
มีกันไกรไหมตัดผมให้หน่อยผมต้องบังหน้าเลยเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วกูเอง ขาแม่งเปี้ยไปหมดแล้ว คุณตำรวจจังหวะนี้แหละตรวจเลย
ตำรวจเกือบไปแล้วตำรวจมา
ตำรวจมาที่หลัง
มาที่หลัง
แรกเลยค่ะ
นักศึกษาได้ต้น
บอกกูไม่มีแล้วฉี่กูไม่จะเลือกตอนเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวคุณตำรวจบอกกูขอตรวจเลือดหน่อยวะโอ้โหฉี่ไม่พอแล้วตรงนี้ฉี่ไม่พอโอ้โห เอาแล้วแล้วเดี๋ยวจะไป